สวัสดีค่ะทุกคน คุณผู้ชมปลูกบอนสีแล้วมีปัญหานี้ไหมคะ ยุบตัวนะคะ เร็วมาก แล้วไม่งอกสักทีนะคะ ไม่แตกขึ้นมาสักทีนะคะ วันนี้แม่จิ๋มจะมาสอนคุณผู้ชมนะคะ ว่าทำยังไงให้บอนสีที่ยุบตัวไปนะคะ งอกออกมาแตกออกมาเร็วมากๆเลยนะคะ พร้อมกับวิธีกระตุ้นนะคะ บอนสีให้แทงหลอดตลอดนะคะ มีใบเยอะๆ ใบใหญ่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มขอแนะนำวิธีสุดง่ายเลยค่ะคุณผู้ชม ถ้าบอนสีคุณผู้ชมนะคะ เริ่มที่จะทิ้งใบ ต้นเล็กๆ เหลือประมาณนี้นะคะ ให้ทำอย่างไรนะคะ เขาถึงจะไม่ยุบทั้งหมด ให้เด็ดใบนะคะ ออกเลยค่ะนี่ มันจะเหลืออยู่ใบแบบนี้ใช่ไหมคะ ทำยังไงนะคะ ง่ายมากเลยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็หาอุปกรณ์นะคะ เป็นแก้วพลาสติกใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะคะ ทรงสูงนิดนึงนะคะ กว้างนิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะนี่ หรือว่าเป็นถุงพลาสติกก็ได้นะ ให้ใหญ่กว่ากระถางนะคะ ครอบก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็อย่าให้ลมนะคะ เข้าไปนะ อันนี้แก้วพลาสติกนะคะ ไม่ต้องเจาะรูไม่ต้องอะไรเลย ครอบลงไปเลยค่ะ แล้วก็กดลงไปนิดนึง หรือใช้ดินนะคะ กลบนิดนึงก็ได้ วางค้างไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ ให้ทำแบบนี้ เหมือนการอบนั่นแหละนะคะ ทำลักษณะแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมไม่นานนะคะ ก็จะมีใบใหม่งอกขึ้นมาแตกออกมาแล้วนะคะ มาดูกระถางนี้นะคะ อันนี้เกษตรศาสตร์ค่ะ คุณผู้ชม นี่แม่จิ๋มก็ครอบไว้นะคะ ตอนแรกนะคะเขายุบหมดเลยนะคะแม่จิ๋มก็ใช้แก้วนะคะ ครอบแล้วเขาแตกออกมาเร็วมาก มาดูกัน ว้าว นี่เห็นไหมคะ สีสันสวยมาก ใบก็งามๆนะคะ เนี่ย มีต้นเขายังเล็กอยู่นะคะ หัวก็จะไม่เน่าด้วยนะคะ อันนี้เขายังไม่แข็งแรงพอที่จะเอาแก้วออกนะแม่จิ๋มก็จะครอบไว้ก่อน ครอบนี้ก็มีประโยชน์นะคะ ป้องกันพวกมดด้วยนะ ไม่ให้แบบว่าไปกัดตามต้นของเขานะคะ นั้นก็ทำให้บอนของเราทิ้งตัวไวเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม กระถางนี้แม่จิ๋มเพิ่งทำนะคะ อันนี้คือเขายุบไปเลย คุณผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ย ถ้าเรารดน้ำบ่อยๆนะ บางต้นบางหัวอาจจะเน่าไปเลยนะคะ พอเห็นเนี่ยเห็นตอนิดนึงนะแม่จิ๋มก็เอาแก้วนะคะ ครอบไว้ ถ้าทำแบบนี้ ป้องกันพวกมดได้นะคะ พวกเพลี้ยต่างๆได้ แล้วก็อุณหภูมิเขาเนาะ โดยเฉพาะช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ ก็จะรักษาอุณหภูมิเขาก็จะงอกเร็วค่ะ มาดูค่ะ มาดูกระถางนี้กัน มันจะมีละอองน้ำเห็นไหมคะ โดยที่เราไม่ต้องรดน้ำนะคะคุณผู้ชม นี่ เห็นไหมคะ อันนี้คือเขายุบไปแล้วนะคะ สองใบมาแล้วค่ะ สวยๆเลยนะคะ แล้วต้นเขาก็จะแข็งแรงด้วยนะคะ รอให้เขาใหญ่กว่านี้สักหน่อยเราค่อยเปิดนะคะ มาเลี้ยงข้างนอกโดยปกติ <laughs> รดน้ำให้ปุ๋ยได้นะคะ นี่จะเป็นวิธีง่ายๆนะคะ หากบอนสีเรายุบตัวนะคะ คุณผู้ชมก็ทำเลย นี่ก็อีกกระถางหนึ่งค่ะ นี่แม่จิ๋มก็ทำไว้ นี่เห็นไหมคะ เขาแตกออกมาเร็วมากนี่ค่ะ เนี่ย สีก็เข้มด้วยนะคะ ต้นแข็งแรงดีค่ะ อันนี้มัคควารังสรรค์นะคะ ครอบไว้ต่อค่ะ <laughs> นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ แล้วถ้าบอนสีมีลักษณะแบบนี้นะคะแม่จิ๋มนะคะ คือยังไม่ทิ้งใบหรอก แต่ว่ากำลังจะทิ้งใบทำอย่างไรนะคะ คุณผู้ชมก็ไม่ต้องเสียดายใบเลยนะคะ เด็ดทิ้งไปเลยจ้า แล้วก็ใช้นะคะ นี่เลยนะคะ ครอบลงไปค่ะ จะช่วยให้เขาแตกหน่อขึ้นมาใหม่ แตกใบขึ้นมาใหม่เร็วค่ะ ไม่ต้องรอนะคะ ให้ทำได้เลยเนี่ย เดี๋ยวเรามาติดตามผลครั้งต่อไปนะคะ กระถางนี้นะคะ คุณผู้ชมดูนะคะ ใบไหม้ เด็ดใบทิ้งเลย เป็นการฟื้นฟูนะคะ บอนสีง่ายๆนะคะ ให้เขาสวยเร็ว สวยกว่าเดิมนะคะ ที่เขายังไม่ยุบนะ ก็ทำลักษณะเดียวกัน เป็นการฟื้นฟูบอนสีค่ะ ให้ต้นเขาแข็งแรงนะคะ ทำวิธีนี้ได้เช่นกันค่ะ มาดูผลลัพธ์ที่ได้ค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่แม่จิ๋มทำไปนะ เห็นไหมคะ ใบใหม่นะคะ แตกออกมาเร็วมากเลยค่ะ แทนใบเก่านะคะ แล้วถ้าหากมันยุบไปเลยล่ะคะแม่จิ๋มทำอย่างไรนะคะ นี่ ยุบไปทั้งกระถางเลยนะคะทำยังไงนะคะ คุณผู้ชมมาทำแบบนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมรดน้ำนะ หัวเขาจะเน่านะคะ ถ้าเขายุบไปหมดแล้วแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นควรที่จะแยกไว้ต่างหากนะคะ รอประมาณ 1 ถึง 2 เดือนเขางอกขึ้นมาใหม่เอง โดยที่ไม่ต้องรดน้ำนะคะ เนี่ยแม่จิ๋มก็จะแยกไว้ต่างหากนะคะ โดยที่ไม่ให้เขาโดนน้ำเลย หัวเขาก็จะยังเห็นอยู่เห็นไหมคะเนี่ยหัวเขาก็จะไม่เน่าค่ะ เป็นวิธีเก็บรักษาบอนสีนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ โดยที่ไม่ให้หัวเน่าเนาะแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำนะคะ ถ้ารดน้ำตายแน่นอน หัวเน่าแน่นอนนะคะ ให้แยกไว้ ประมาณเดือนถึง2 เดือนนะคะ เหมือนช่วงฤดูฝนมาใหม่นะคะ เขาก็จะค่อยๆงอกมาแล้วเราค่อยมารดน้ำให้ปุ๋ยบำรุงอีกทีนึงค่ะ หรือคุณผู้ชมจะขุดเอาหัวมาเก็บไว้ก็ได้นะคะ แล้วถ้าบอนสีไม่แทงหลอดนะคะแม่จิ๋มทำอย่างไรนะคะคุณผู้ชมมาใช้สูตรนี้นะคะ กระตุ้นบอนสีกันเลยจ้า รับรองเห็นผล 100% ค่ะ ด้วยสูตรนี้เลย
มาดูกันค่ะว่าแม่จิ๋มใช้อะไรนะคะ กระตุ้นการแทงหลอดของบอนสีนะคะ หรือว่าใช้กับไม้ดอก ไม้ผลเร่งดอกเร่งผลได้กับพืชทุกชนิดเลยนะคะ เราก็จะมาใช้กะปินะคะ ในกะปิเขามีสารไซโตไคนินนะคะ กระตุ้นการแตกยอดแตกใบ แตกรากดีนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ละลายกับน้ำก่อนเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ นอกจากจะกระตุ้นการแตกยอดแตกใบแล้วนะคะ ยังรดพืชผักสวนครัวทำให้เขาโตเร็วเขียวงามด้วยนะคะ ละลายกะปิกับน้ำนะคะ จนเป็นเนื้อเดียวกันเลยคุณผู้ชมอย่าให้เป็นก้อนนะเผื่อเราฉีดพ่นทางใบนะคะ จะได้ไม่ต้องอุดตันเครื่องเราด้วยเนาะต่อไปค่ะผงชูรสนะคะ ดีต่อระบบรากนะช่วยกระตุ้นนะ ให้รากแข็งแรงต้นใบก็แข็งแรงตามด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะ เป็นวิตามินนะคะ เป็นวิตามิน B3 B5 B6 B12 เนาะทำให้พืชแข็งแรงโตเร็ว ใบเขียวงามค่ะ อัตราการใช้นะคะฮอร์โมนที่เราผสมได้เมื่อสักครู่นะกับน้ำ10 ลิตรนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมมีน้ำซาวข้าวนะคะ ก็เทน้ำซาวข้าวลงไปก็จะดีมากๆ ใส่บัวรดน้ำหรือราดรดลงดินเลยค่ะ
ว้าวนี่คุณผู้ชมเห็นไหมเห็นอะไรไหมคะ หลอดใหม่ออกมาแล้วค่ะ นี่หลังจากที่แม่จิ๋มใช้ไปนะคะ เพียง 7 วันเองเห็นผลเร็วมากเรามากระตุ้นต่อเลยจ้าคุณผู้ชมท่านไหนที่ปลูกบอนสีแล้วไม่แทงหลอดนะคะ มาใช้สูตรนี้เลยจ้ากระตุ้นได้เลย แม่กุสุมาแม่จิ๋มนะคะนี่ใบใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วตอนนี้เห็นไหมคะ หลังจากที่ใช้ไปค่ะ 7 วันเห็นไหมคะหลอดใหม่ออกมาแล้วจ้าตอนแรกนะ เริ่มที่จะแบบเงียบหายไปเลยค่ะ หลอดไม่แทงนะคะแม่จิ๋มก็ใช้วิธีนี้แหละนะคะ กระตุ้นเขานะ สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งได้เลยค่ะ หงเหินค่ะหงเหินแม่จิ๋มแล้วตัวนี้หลอดออกมาเพียบเลยเห็นไหมคะ ว้าวใบใหญ่ด้วยค่ะ ต้นแข็งแรงนะคะลดเลย คุณผู้ชมใช้วิธีนี้นะ กระตุ้นบอนสีหรือว่าไม้ดอกไม้ผลได้หมดเลยค่ะ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะคะแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ